ใส่สวิตช์เปิดปิดตัวซับบ็อกทำยังไง ตัวนี้เป็นสวิตช์3ขานะครับ มีไฟแสดงสถานะการเปิดอยู่นะครับการต่อใช้งานนะครับสำหรับเปิดฟังในบ้านนะครับผม สามารถประยุกต์ไปใช้ในรถได้นะครับ ก็คือให้เราต่อสาย GND สาย ground นะครับ หรือสายไฟลบเข้ากับขั้ว terminal ที่เอามาเข้าตัวซับบ็อกได้เลยนะครับ หรือถ้าเป็นที่รถนะครับก็เอาไปต่อลงกับตัวถังรถได้เลยนะครับผม สาย ground นะครับผมจะเอามาเข้าที่ขาบนของตัวสวิตช์นะครับผม ซึ่งตัวนี้จะเป็นไฟลบนะครับเพื่อให้หลอดไฟติดนะครับ ขากลางอันนี้คือไฟ 12 โวลต์นะครับจ้ำจากขั้ว terminal 12 โวลต์หรือเอามาจากสายรีโมทของเครื่องเล่นนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะทดสอบหลอดไฟที่สวิตช์ได้นะครับ กดเปิดหลอดไฟต้องติดนะครับ สวิตช์พร้อมใช้งานนะครับ ขาล่างนะครับผมให้เราไปต่อกับช่อง REM จะอยู่ตรงช่องกลางของตัว terminal นะครับผมจะเขียนว่า REM นะครับลองทดสอบดูนะครับผมกดเปิดไฟที่สวิตช์ติด แล้วก็ไฟที่ตัวซับบ็อกติดสีเขียวนะครับ กดปิดไฟที่สวิตช์ดับ แล้วก็ตัวซับบ็อกก็ดับนะครับสำหรับสวิตช์แบบในคลิปนะครับ จะได้ทั้งรถกระบะรถเก๋งรถ6ล้อ10ล้อ หรือใช้กับเรือก็ได้นะครับพิกัดผมแปะไว้ให้แล้วนะครับผมกดเข้าไปดูกันได้นะครับ